สวัสดีตอนเช้าอีกหนึ่งคลิปนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ นี่ครับรอบ ไปดูปลาช่อนใหญ่นะครับทุกคน ใช้รอบไป มีปลานะครับนี่ เดี๋ยวผมยก ยกดูนะครับทุกคนนะครับ มีเครื่องตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวดูปลาก่อน อ๋อปลาขน้อยนะครับมันก็มีนะครับแต่ตัวเล็ก ปลาหมอ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ปลาช่อนเล็กนะครับ ปลาช่อนตัวเล็กตัวไม่ใหญ่ นี่ครับ เช้านี้ครับเช้านี้ก็จะมาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้า ให้งัวผมนะครับ ใน คันหน้านะครับ คือการเลี้ยงงัวควายไว้ ดีมากเลยนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับคนอื่นนี่บ่รู้นะครับ <laughs> ว่าจะดีนะผมว่า ดีที่ ได้ ใช้ขี้มันนะครับขี้งัว ขี้ควายนะครับมาใส่ปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับในนาข้าวนะครับช่วย ช่วยปรับปรุงดินนะครับ นี่ครับดีขอดีของจุดนี้นะครับ เลี้ยงขายได้กำไรบ่ครับ ผมตอบตามตรงว่า อ่า บ่ได้ดอกครับ อย่าไปคิดว่าเลี้ยงงัวขายได้กำไรดีนะครับทุกคน เออ ผมเลี้ยงงัวไว้สามตัวนะครับ เอาไว้ เอา ขี่มันนะครับเข้าไปซื้อกระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งกับประมาณ สามสิบสี่สิบบาทนะครับเขาขายครับ สอบหนึ่งกับบ่หลายนี่ครับ ขี้งัวนะครับ ประวันแห่งนะครับ แต่ว่าคันเขาเลี้ยงเอง เขาก็แค่ลงทุนมาตัดหญ้าให้มัน นี่คือหญ้าที่ผมตัดไว้หมู่บ้านนี่ครับ เมื่อวานนี้ครับนี่ นี่ครับเป็นแถวนี่ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ อันนี้นาข้าวครับที่ผมลงคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ตัด หญ้า นี่ครับ นี่เป็นนาข้าว ข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับ นี่คือการเลี้ยงงัวนะครับ ใจรักถึงจะเลี้ยงได้นะครับ ตื่นตอนเช้ามาผมก็มาตัดหญ้านะครับ ก่อนจะไปทำงานนะครับ ทุกคนนี่ครับ เฮ็ดสองสามอย่างนะครับ หลายอย่างนะครับ นี่ครับ พอได้ ขี่มันมาใส่หน้าเขานะครับ ก็ช่วยประหยัดปุ๋ยไปในตัวนะครับ ทุกคนนี่ครับ ประหยัดเงินพร้อมครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าสำคัญหลักๆเลยแหละครับ คือเงินเงินเท่านั้นนะครับ ถึงจะอยู่ได้ปัจจุบันนี้ครับบ่มีเงิน ครอบครัวนั่นก็อยู่บ่ได้นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องซื้อนะครับ เขาถึงจะให้เฮามา ถ้าเราไม่ซื้อเขาก็ไม่ให้เฮามานะครับ นี่ครับ เงินเท่านั้นนะครับ ทุกคนทำเพื่อเงินนะครับ ใครก็หวังเงินทั้งนั้นนะครับ บ่ว่าไผนะครับ ผมก็จะเริ่ม เอาหญ้านะครับ นี่ครับหญ้าของผม ผมก็จะ แบกนะครับ แบกไปใส่ล้อนะครับ นี่ครับ ใส่ล้อของผม คัน เต็มล้อนะครับ ผมก็ถึงจะตัดอีกนะครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกคนนะครับ นี่ครับ นี่คือ ที่ใส่หญ้าผมนะครับ นี่ครับ ถุงผมจะใส่ถุงนี่นะครับ ถุงนี้ ก็จะ แบกนะครับ ก็จะเอาใส่นี่นะครับถุง เพราะว่า มันบอกขั้นไข่นะครับ นี่ครับ ผมใช้ถุงมือนะครับคนนี่ครับ ถุงมือผม ยุ่มยุ่มยานะครับนี่ครับผมจะไม่ใช้ไม้นะครับ เพราะว่า ถึงเก็บมันหลายอย่างนะครับ ผมจะไม่ใช้ขาดเนี่ยเอามือจุ่มเอาเลยครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ